กับสายเชื่อม เอส ที อาร์ นะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเราจะมีการขี้ออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ฝั่งขวาที่เป็นสีดำจะเป็นสายดินนะครับผม ลากยาวมาเลยนะครับ ยาวเจ็ดเมตรนะครับผม สามเมตรครึ่งวนกลับไปสามเมตรครึ่งนะครับก็ยาวเจ็ดเมตรส่วนสายเชื่อมจะเป็นตรงสีแดงนะครับผม เนี่ยนะครับยาวยี่สิบเมตรนะครับ ลากยาวมาเลยนะครับผม ถ่ายกันให้ดูจะๆเลยนะครับ ยาวถึงสิบเมตรนะครับผม แล้วก็โค้งกลับไปถึงคนเชื่อมนะครับสิบเมตรนะครับผม ลวดที่เราใช้ทดสอบกับสายเชื่อมนะครับ เป็นลวดสี่มิลของยาวาต้านะครับผม เส้นใหญ่เลยนะครับ เห็นนะฮะลากสุดขอบเหล็กเลยครับ เดี๋ยวเราลองดูรอยเชื่อมกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม รอยเชื่อมสวยเลยนะครับ การเชื่อมที่ดีนะครับผมสายเชื่อมต้องมีคุณภาพนะครับรอยเชื่อมถึงออกไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับผม ลวดที่เราใช้นะครับจะเป็นสี่มิลนะครับเดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับผม นี่นะครับ สามจุดเก้าเก้า นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราทดสอบรีวิวแว่นตัด